BrytonRider310 นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมที่เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ส่งผลอะไรนะครับ ก็คือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ด้วยพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ก็ตรงนี้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เสร็จเรียบร้อยกลับมาชาร์จไฟเข้าเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จโดยปกตินะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ ก็เครื่องก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ เลื่อนลงนะครับ ตกลงนะครับ วิวก็สามารถที่จะตกลงได้ตามปกตินะครับ ย้อนกลับนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ใช้แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพนะครับ เกรดเดียวกันกับGarminนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ